แม่ไปขาย
ค่ะ
ขาย
ตังตังก็มาไหว้หลวงปู่สวง ทำอะไรคะ ล้วงไข่
อะไรเนี่ย หนึ่ง
หนึ่ง
เหมือนจะเป็นห้า
อืมฮะ ไปเก็บ พี่ตังไปเอามาเร็วๆ พี่ตังไปเก็บมา โยนไม่ได้นะคะน้องไอริน น้องไอรินก็โยนไข่ซะงั้นนึกว่าของเล่นไม่ได้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอานั่นนั่นนั่นไม่ได้ไม่ได้พาน้องออกมา
นี่นี่นี่
จ้าใส่ไปใส่ไปโอเคไป พี่ตังหยิบใส่ หยิบใส่พอแล้วไม่ล้วงแล้วเก็บ
เก้า